สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้า อ่าทุกคน มาอยู่จังหวัดใดเนาะนี่นะ คุ้นๆกันอยู่บ่ คุ้นๆกันอยู่บ่ทุกคนต้นไม้ต้นนี้ โอ้ยร้านไผ่นี่ ผู้ไทดำกาแฟสด โอ้ เรามาอยู่ที่ร้านกาแฟสดของผู้ไทดำแล้วทุกคนเราก็อยู่ที่อำเภอบ้านม่วงนะจ๊ะนี่ไปะเดี๋ยวเข้าไปทางในกันทุกคน เดี๋ยวไปส่งผู้ไทดำแอดเวนเจอร์กัน อ้าวให้อย่างอยู่นี่ไม่ให้อย่างอยู่นี่
เอาซื้อกาแฟกัน
ซื้อกาแฟ
สบายดีสบายดีสบายดี
ทำไมดี
สบายดีซื้อกาแฟกัน
ซื้อกาแฟ
ร้านที่แซ่บที่สุดในอำเภอบ้านม่วง
เอาบอก
เออไปซื้อไหนเดี๋ยวเบิ้งกาแฟแล้วเนี่ยเนี่ย
ดูกาแฟนี่ไง
นี่
กาแฟ
กาแฟดู
อ่าลาวปากซองเออมาจากลาวก็
อ๋อนี่
สีหนุกด้วยนะ
มาจากปากซ่อง
มี
สีหนุกก็มีนะ
ซีนุกมา
นี่ไงสีหนุกอยู่นี่สีหนุก
อ๋อสนุก
ซีนุกก็มี
คุณ
นี่ กาแฟลิงอย่างนี้นะ
อ๋อสลิง
กาแฟลิง
กาแฟลิง
นี่กาแฟ เอียงนี่
กาแฟอ่ะ
มังคุด
มังคุด
อ่ากาแฟขี้ชะมด
ที่สมด
Specialty
กาแฟแดกซะ
เด็กซะอ๋อ
กาแฟแบรนด์อ่าวิสกี้
วิสกี้
สะเมิง
เสมิง
เสมอ
เมืองเชียงใหม่
มีเบิร์ด
มีทุกอย่างเลย
ตั้งแต่ ตั้งแต่กาแฟเอ่อ
root beer
อินเดีย
root beer ค่ะ กาแฟ root beer ค่ะ
กาแฟอินเดียกาแฟพม่าเออ
วิสกี้ค่ะ
มีทุกประเภทเลย
กาแฟดอยช้างแม่จันบราซิล
อืม
แม่ดอยหลวงเสมิงดูเป้เลิง
เมืองเมียนมาก็มีนะ
โอจิชะ
มีทุกอย่างเลยทุกคนกาแฟเนี่ย
แม่จันใต้ เอ่อแมดด็อก
เลือกเลยเมียนมาก็มีเมียนมา
โอ้ยกาแฟพม่าอันนี้กาแฟพม่ามิงกะลาบามิงกะลาบ
โอ้ อะ ข้าวมะโอ้
อินโดนีเซียก็มี
า
อ๋ออินโดนีเซียก็
ค่ะ
อัส
มี
อ่า
อินโดก็มีค่ะ
นี่คือร้านภูไทย
ร้านผู้ไทย
เอสเปรสโซ่อันนี้เอยไอ
โอ้
พี่สาวพี่สาวพี่สาวสบายดีเป็นการเดินทางมาที่
สบายดี
อำเภอบ้านสกลนครเธอแรก
<laughs> เมนเลย
นะของนางปราดนะมื้อนี้ก็ได้มา ซิมกาแฟวะโอ้บุกินกาแฟเนาะมีอย่างอื่น
อืม
กาแฟหรือชา
มีมีชามีอะไรครบหมด
ชาเย็นชาไทยบอก
เออ
อ๋อเอาชาไทยก็ได้
ชาไทยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาทำให้กิน
โดย โอเคเดี๋ยวมาชิมเบิ่งเนาะ
นะ กะราคากะอันเองราคาบ่แพงย่อมเยาถือกว่าร้านใหญ่อีกอ่า
เออ บอก
ถือกว่าแซ่บกว่าเพราะว่าร้านเฮาเน้นเกี่ยวกับ
อ่าราคาถูกพร้อมทุกคน
ทุกอย่างเป็นแบบโอท็อป นะ
อืม
โอท็อปผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นแถวบ้านกาแฟนี่ก็ปรุงสูตรเองและก็เลี้ยนหากาแฟเองไปทั่วประเทศทั่วโลก
อืม
อันนี้ก็กาแฟ
เวียดนามก็มี ชาอยู่นี่เขาใช้ชาโฮลุงโฮเลย
ซาลุงโฮติ
เออชาโอโอ
ซาโอโอ
ลุงโอโอเออชาลุงโฮจากเวียดนาม
โอ
อ่ากาแฟเวียดนามกาแฟเอ่อเหลือแต่กาแฟกัมพูชาตอนนี้ยังบ่ได้
้
อ๋อกาแฟอันนี้ก็มีค่ะอันนี้อ่ะกาแฟขี้ชะมด
อืม
อันนี้กาแฟขี้ชะมดจากเวียดนาม
เวียดนาม
อ๋อ
อย่างแรงแรงมากกาแฟ
แรงเลยบ่
กาแฟขี้สมุดอืม
ก็จะประมาณนี้ค่ะนี้ค่ะ
อืม
ขี้สมุด
อ๋อจะเป็นแบบนี้
จะมีตัวดิบตัวอย่างนำ
ดิบอย่างนี้ค่ะ
อ่า
อืม หอมหอม
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกาแฟนะกาแฟดัง
อืมการแนะนำเลยทุกคนร้านนี้
จากสกลนครนะจากสกลนครนี่ก็ผมที่ร้านผู้ไทยอ่า
จากเลือดรถ
ร้านผู้ไทย
ผู้ไทย จากเลือดรถจากเลือดเลือดรถก็มีอันนี้
จากเลือดรถ เลือดรถก็มีนี่
เลือดรถกาแฟหรือจากเลือดรถมาเลือดรถ
อ๋อ
เอฟซีห้าได้เลือดรถกับเจ้าของเลือดรถน่ะ
อ๋อ
อ่าเป็น เอฟ ซี ห้าเจ้าของ ปุตานั่นแหละ <laughs> ย้างมาทักให้เฮา
<laughs>
โอ้
เมื่อกำลังกิน
เออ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 
อู้มานี่มานี่มาถ่ายรูปน้ำเจ้าของร้านน่ะเออติดตามอยู่เพิ่น
อืม
แล้วรสอร่อยอร่อยอร่อย
เอาเฮา เลือดรถไปกินมาละกะเจ้าของร้านเลือดรถไข่กระทะอะไรเออ
อืม
คือเราเป็น เอฟ ซี
แม่นเขาบ่เคยเคยไปกินร้านเราละ
เป็นเอฟซีทั้งพอทั้งลูกเลยเปิดร้านมือเขาก็เลยได้มีโอกาสไปถ่ายเนาะเดี๋ยวไหนถ้ากินก่อนเสร็จแล้วกับเอ้ยสิเพื่อเอ็ดแล้วไปฮับไอ้ก่อนเฮารถเฮาแบบสุดยอดเลยเมื่อวานเจอดง
ดงแมงเม่า
ดงแมงเมา <laughs> ฝนแมงเมาเดี๋ยวขี่ตามมาขี่ตามมาขี่ซ้ายรถหลายเลย
<laughs> แม่น รถหลายบ่
ขี่ได้บ่รถหลาย
โอเคได้อยู่
ได้โอ้ยแต่ว่า
ไป โอ้มีขนมพร้อม
แต่ว่า
มีขนมพร้อมอันนี้
แต่ว่าอย่าขี่อย่าขี่เล่นขวาเลย
ภาพคิด
ยี่นี่ขี่เล่นซ้าย
<laughs> เดี๋ยวหลง
ขี่ได้เนาะ
เดี๋ยวหลงให้ได้
ขี่ได้นะ ขี่ได้นะ อย่าขี่เล่นขวานะ ขี่เล่นซ้ายสตาร์ทมือสตาร์ทมือ สตาร์ทมือกดเลย อ่ากดสตาร์ทขี่เล่นซ้ายนะ เอาเดี๋ยวขับตามรถเฮามารถเฮายังดำเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยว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 มันไปค่อยจับกล้องนะ
โอเค ปะน่าจะได้ทุกคน เป็นการขับรถอยู่เมืองไทยครั้งแรก <laughs> สิขับได้อยิบแล้วเนาะบลืงเลนทุกคนเลย แต่เดี๋ยวเราตอนนี้ครับเลนซ้ายนะจ๊ะเลนขวาพอดีเลยกุดจีดเลยเลสมอเล่เลย อ๋อเลนพ้น เฮ้ยงงอ่ะ อ๋อเข้าไปทางพ้นเลย เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> งงเลนแล้วทุกคน เดี๋ยวเบิ่งรถก่อนรถก็คือหลายแฮะเนาะเพราะว่าอยู่ในตัวเมืองเลย อืม เอา ไปกันนะจ๊ะ ปิ้วปิ้วโอ้ว้าว ปะ ชิล อืมเป็นการมาขับรถอยู่ประเทศไทยทุกคนก็คืองงงเลนเลยเนาะ เออ บ่ลืมไปไหนทุกคนเลย ปุ๊บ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  อืม ก็คือตัวเมืองใหญ่แฮง แล้วก็คนหลายหลายมั้งมื้อนี้ก็เป็นวันอ่าราชการนะทุก คนก็เลยเอ่อรถกระหลายเนี่ย บางคนก็ไปเฮ็ดเวียกเนาะ เด็กน้อยก็ไปโรงเรียนประมาณนี้ทุกคน ก็คือตอนนี้เราจะไปส่ง อ่า รถไปล้างทุกคนนะเข้าคาแคร์ทุกคน ถึงอ่ากองทัพแมงเม่าเนาะถล่มเมื่อคืนเนี่ยทุกคน ปุ๊บปุ๊บมาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
เครื่องเก่าล่ะ
คุณนะ
มันจะ
เดี๋ยวมาให้
ล้างห้องเครื่องนะ
เบิ่งรถนะทุกคน
พูดนะพูดนะ
คุณนะ
มาแรกก็ซ่อง
แม่งเมาว่านี่เนาะ
เออแมงเม่า
หลายยี่หลีค่ะอยู่เพื่อนหนูอยู่เต็มเลย
อ่า แม่งเมาอีหลีนี้ร้านล้างรถประจำเนี่ย
เออ อ๋อ
ร้านล้างรถประจำเอาล้างดีล้างดีร้านนี้ล้างดีเลยนี่อยู่นี่อ่า
ร้านประจำก็อยู่ห้านนี้นี่เองเนาะ อืม
ล้างดีมากราคาก็ไม่แพง
อ๋อ บ่แพงราคาดี
นะอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครมีโอกาสก็มาล้างได้อยู่หน้าวัดศรีสาบ
ล้างดีพร้อม อ๋อนวัตชาติ
ปะ เดี๋ยวล้างรถเสร็จพุละ
จ้า
ไปเถียงพุละยังมาเอา
จ้าจ้า
เอาสบายสบายปะ
สบายดีปะ
ปะ
ก็คือรถนี่เฮอะแฮนคนขี้เหอะขี้ให้
กินข้าววะกินข้าวกันวะ
<laughs> กินก็ได้
ไปแล้วมีมีอย่างกินเบิ้ง
ปะ
เดี๋ยวย่างไปนี่ย่างตามมา
อ๋อ อ๋ออยากไปเลยบ่ อ๋ออันตรายเดี๋ยวขับรถ <laughs> อ๋อนี่ อ๋อหอมปิ้งไก่ทุกคนปิ้งไก่ปิ้งไก
สวัสดีค่รับผมครับครับเสียดูกล้องด้วยครับสวัสดีครับอันนี้
เออสบายดี
ร้านปิ้งไก่ที่แซ่บที่สุดในอำเภอบ้านม่วงปิ้งไก่ที่แซ่บที่สุดตามบะฮุ่งกับแซ่บร้านจะเพิ่งซื้อเจ้ามอง
เอาตีโอ้
ร้าน
แซ่บ
มองแสบ
หม่องแซ่บ
ร้านมองแซ่บข้างๆมองที่เรามาล้างรถนี่
อ๋อ อืมมองนี่นะมองแสบเนาะ
มีไก่ย่างเราขายมื้อละ
บางบอน
ร้อยตัว
ป้อร้อยโตพุ่นอ่ะ
เออร้อยตัว
เนี่ยกำลังย่างเลยทุกคน <laughs> อันนี้กำลังย่างใหม่ๆเลยนะ
ไก่ย่างนี่ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างสูตรสูตรสูตรพิเศษนะเป็นสูตรของร้านเองแล้วก็มีตำบักหุ่งมีลาบ นี่นี่
อ๋ออันนี้ไก่ย่างที่ปิ้งแล้ว
มีไข่มีหมกอันนี้หมกยังไง
เป็นหมกหน่อไม้หมกไก่ครับ
อ๋อมองหน่อไม้กับมองไก่
หมกหน่อไม้หมกไก่เฮาสิกินหยัง มีเอาตำบักหุ่งแล้วก็ ปิ้งปลาดุกปะ
เมนูยังไม่เมนูอ๋อปิ้งปลาดุกอยู่มันก็มี
นั่นจะเอาหยัง เอาปิ้งปลาดุกบ่
มีปิ้งปลาดุกมันเนาะ
บ่กินบ่ บ่กินกับบ่เอา
อยู่
เอาเอาเอาไก่นะ
เอาไก่เอาไก่ก็ได้
ไก่เอาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอาตามหยังชี้เอาเลย มันจะตำโคราชปะ
ตำบอกเป็นยังไงตำโคราช
ตำตำ
ตำโคราชก็อยู่ตำอยู่โคราชอะเนาะ
เออ
เอา
เออ
แม่นอยู่ครึ่งทางเลยเลย
เออเอาตำโคราช
ครึ่งทาง
ทางเดียว
ก็ได้เอาตำโคราช
ตำโคราชก็ได้เอาตำโคราชนะทุกคน
มีบ่ตำโคราช
มีครับตำไทยใส่ปลาร้าน่ะ
มีอยู่
ตำไทย
ตำไทยใส่ปลาแดก
อ๋อ
เหม็นบอกตำไทยใช่ไหมเด้
แม่นครับ
เออมาตำโคราชเอาอยู่บ่ล่ะ
อ๋อตำโคราชสิ
คือบ่
ลอง
ลองมันก็ได้
เอาลองมือกันได้เอา
ลองมันก็ได้
ตำโคราชหนึ่งไก่ย่างหนึ่งตัว
<laughs> ตำโคราช เอาซ้ำนี้เนาะ
เอาสมีก่อนครับ
แม่น อยากกินมาหมด
มองแซ่บนี่มองแซ่บข้าวเหนียวเอาห่อเดียวก็พอ
<laughs> แม่นมองแซบ ห่อเดียวก็พอจ้า มาทุกคน มาชิมได้ ร้านม่องแซ่บเดี๋ยวเราไปนั่ง
เมนูนี่ตามข้าง
ร้านหม่อง
ซิมอยู่ทางคุณเนาะ
บนเลยเด้อผู้ไทยดำ
ฮะ
ตามข้างบนเลยมีหมด
ผมมีทั้งหมดเลยเอาไปโฆษณานี่นี่มีเมิดร้านนี้ยังมี นี่นี่ยังมีก้อยหมูมะนาวข้อหมูย่างหมูโลกจิ้มแกงอ้อมก้อยหมูย่างน้ำตกหมูลาบหมูไก่พวกแกงอ้อมต่างๆแกงเอียงที่เกี่ยวกับเราลาวอีสาน
อืม อ๋อมีก้อยพร้อม หมู อืมจะมีฮานี้เนาะ
เออ มีหมดเลย
ร้านม่องแซ่บจะมีทุกอย่างเลยอาหารอีสานอืม
ม่องแซ่บ โต๊ะเตอะเพิ่นนี่รับเตียงนี่เต็มเอียดเลย
โต๊ะโต๊ะก็คือ หลากหลายเออมีบนนั่ง
เตียงนี่เต็มเอียดเลยเด้อ
แบบสามารถเลือกนั่งได้เลยทุกคน <laughs> จะเอ๋ไปเดี๋ยวทาชิมทุกคน
มานั่งใส่เฮา นั่งนี่ก็ได้ ไก่ย่าง ม่องแซ่บ
ตำ ฮงโคราช
อันนี้ตำโคราชตำโคราชกันเองนะอยู่นี่มีตำโคราชนะไม่ต้องไปไม่ต้องไปห้องโคราชคนโคราชเขามักตำจังสี
อืม อ๋อ
คือว่าตำไทยผสมกับใส่ปลาแดกนะ
อืม
ประมาณนี้ตำไทยใส่ปลาแดกเดี๋ยวจะลองชิมให้เบิ่งนะ
ก็เลยเป็นตำโคราชนี่
มันก็เลยเอาเป็นตำโคราชมันมีทั่วมีอย่างคล้ายๆกับตำไทยนะแต่ใส่ปลาแดก
อืม เรื่องน้ำลายแตกแล้ว <laughs> น้ำลายแตกแล้วทั้ง
<laughs> อืม
นี่ เป็นยังไง
ก็แซ่บไปอีกแบบนึง
บอกกันได้อยู่บ่
อยู่นี่มีไก่ย่างผม
เอาขามาเนาะ
อืมหามันจักหน่อยเนาะ
ขามานี่คุยกับเจียวนี่
อุ้ย เขามากินดากกันเลย
อ๋อมากินดาบวะอ๋อจะกินดาบวะ
เขามากินดาก
<laughs> ยกขายกให้เฮากันเลย
ดากไก่ โอ้โห
โอ้ยคุณน่ะ
ไก่อยู่นี่เป็นไก่กรอบไก่นุ่มนะไก่กรอบไก่นุ่ม
ไก่กรอบไก่นุ่ม กรอบนอกนุ่มในบางคน
อืม
อืม อันนี้ไก่ไงเป็นไก่ประเภทใด
ไก่ลาด
ไก่ลาดนี่มั้ง
อืมเหมือนกัน
อ๋อ
ไก่บ้านเนี่ย
อ๋อไก่บ้านนี่ <coughs> ไก่บ้านนั่น
ไก่บ้านไก่ลาด
ไก่บ้านนี่แหละเนาะ
ประมาณ ไก่บ้านนี่แหละ เอามากินน้ำกันครับกับเมนูมื้อนี้นะฮะ
<laughs> มาเด้อมากินข้าวแล้วกัน
ที่อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับก็เรียนเชิญเลยนะฮะมาเที่ยวบ้านม่วงก็อย่าลืมนะครับ
อืม
แวะมาหลายๆบ้องนะฮะมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายครับหลาย
อาหารก็ลาย
หลายตลาดก็มีเออ น้องนิจี้นะเนี่ย <laughs> หลายครับหลายมาเที่ยวเลยเปลี่ยนหมู่บ้านที่เอ่อสงบเงียบอีกหมู่บ้านหนึ่งแต่ขี่มันขี่รถเต็มอยู่เนาะ
<laughs> นะ เนาะ
<laughs> สงบเงียบมั่งไหนวะ <laughs> มันห่างกันหลายเออห่างหลายหลายนะอยู่ในกินกันหลายครับมาเที่ยวก็ได้ครับมีวัดหลวงปู่แฟบอยู่นะครับวัดป่าดงหวายนะฮะวัดซื้อดังเลยวัดของสายกรรมฐานมีเจดีย์ของหลวงปู่ไว้อัฐิพระพุทธเจ้าอยู่หันแหละนะเอามากินกันครับ
อ๋อ อ๋อ อืม
อือหือ โคตรเด้อ
ขอโทษเด้อมูมามแน่หน่อยนึง
ปกติปกติก็กินที่ละ
<laughs> มูมามแน่หน่อยนึงแต่กระเซียบ
อืม
อืม
เอาให้ลอง
มา
เจ้าลองเดี๋ยวให้
เอาตามนี้นะ
สาวขมวนซิม ซิมเดี๋ยวก่อนเฮ้ยนี่
เคยซิมตำตำโคราช
ตำโคราชโคราชกันเอง
โคราช
กันเองโคราชกันเอง
มา อืม อืม
คือนี่คือ เห็นไหม รสชาติตำไทยบวกตำลาว
มือผสมกัน
อืม
แต่กระแซบ
อ่านี่เพิ่มอาหารทางร้านให้พิเศษ
หืม
ฮะ
จ้า
มีเพิ่มพร้อม
โอ้มันจะกินเบิร์ด
เฮ้ยกินมาเมื่อแท้
เอาเพิ่มให้พิเศษทำ
ว่า
มาทุกคน
ทำคน
อ๋ออ๋ออ๋อเพิ่มพิเศษมี
อืมเสิร์ฟให้พร้อม
มีมกเนี่ย อันนี้ทางร้านเด้อทางร้านสนับสนุน
ทางร้านอืม ทางร้านสนับสนุนทุกคน
<laughs> ทางร้านสนับสนุนฮะกะมีมก
งานมกไก่
มกมกไก่ฮะมกไก่มกไก่แล้วกะ
มีปลาดุก
ปลาดุกอยู่นี่ปลาดุกอยู่นี่แซ่บนะปลาดุกอยู่นี่อร่อยมาก
อืมบอก อ๋อขนมจีนพร้อมโอ้หลายเลย
ขนมจีนพร้อมเลยนะฮะขนมจีนพร้อม
เออ เนาะ
ไอ้กินโบเบิร์ดเดย์
อ๋อก็เป็นยังค่ะ
<laughs> ว่าอ๋อโอเคโอเคเอามีมีไข่นะเอา
มีไข่ทรงเครื่อง
ให้ลองให้ลองซิมมกอ่ะซิมมกให้อ่ะมกมกอยู่นี่มกเอง
อืม อืม
มกเองทุกอย่างทำเอง
แม่มา
ลองซิมเบิ่งมกอยู่ประเทศไทย
หมกหมกไก่อยู่ประเทศไทย
สีแซ่บคือมกอยู่ประเทศลาววะ เพลงไหน
อืม
มกไก่
แซ่บแซ่บดิ
แซ่บมันปะ มันต้องกินจังสิเอาเด้อเบิ่ง เจ้ากินบ่ซาใจ
บอก
มกไก่นะฮะมกไก่อยู่ร้านนี้มกไก่
โอ้มีเขียบหมูพร้อม
อันนี้แคบหมูค่ะ
ฮะ โอ้แคบหมูพร้อมโอ
โอ้ขอบใจหลายๆ <laughs> โอ้
้ โดยโดยคุณอ่ะ <laughs>
<laughs>
เอานะฮะ
โอ้
อันนี้คือมกมกไก่
หมกไก่
มกไก่มกเครื่องใน เอ้ยมกป่าตัวนี้มกป่า
โอ้หมกไก่มีหมกไก่
อ๋อมกไก่ใช่ไหมฮะ มกไก่คือร้านนี้เขาทำเองนะครับร้านม่องแซบ
หมกไก่ใส่หน่อไม้
ม่องแซบอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะฮะก็เป็นร้านที่ถือได้ว่ามีครบเบิดเลยไก่นี่แบบขายย่างอุตลุดเลยนะฮะ
เนาะ
มาฮอดเห็นควันขโมงโคงเคงโบแมนไฟไหม้เด้อเผาไก่
<laughs> กำลังปิ้งไก่อยู่
อืม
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 บ่เข้ม
บ่บ่นัวบ่บ่เค็มบ่เค็มแปลว่าแซ่บ
บ่เข้มหลาย บ่เข้มหลาย
พอดีกิน
ก็พอดีกลมกล่อม
แม่น
กินกับข้าวนี่ได้การเลย
เนาะ
นะครับ แล้วก็อยู่นี่เพิ่นก็ยังมีเมนูไข่ต้ม
ไข่ทรงเครื่อง
ไข่ปิ้งไข่ทรงเครื่องปิ้งนะ
ไข่ปิ้ง
ไข่ทรงเครื่องปิ้งนี้ ที่ขึ้นซื้อกับสกลนครก็ขึ้นซื้ออยู่มีพังโคน อำเภอพังโคนไก่ย่างพังโคนแซ่บแต่ต่อไปนี้เพิ่มอีกเข้าไปแน่ครับไก่ย่างบ้านม่วง
อืม เนาะ
ไข่ต้มบ้านม่วงอ้าวขอเพิ่ม signature เข้าไปอีกแน่นะฮะเป็นเพิ่มว่าอย่างดอกเฮ้
เนาะ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์อ่าซอฟต์พาวเวอร์ของอำเภอบ้านม่วง ผลิตภัณฑ์ชุมชนทำเองนะ ทุกอย่างก็มีมีมีอีกเยอะคือกันนะฮะเดี๋ยวจะพาเจ้าไปอีกหลายๆบ่อนคือกันนะฮะเดี๋ยวแนะนำก่อนร้านแรกเลยร้านม่องแซบนะฮะม่องแซบอยู่อำเภอบ้านม่วงก่อนเข้าอำเภอบ้านม่วงก็ถามได้เลยม่องแซบนะฮะ ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ ของทางอำเภอคือกันนะมีผลิตภัณฑ์ที่เอสเองแล้วก็โอ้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 มามามา
โอโอ
เขาอันนี้เขาจะซิมจังซี่นะ เขาจะซิมแบบใส่เอ่อตำโคราชกันเองนำ
ใส่ตำ ใส่ไข่
ใส่ไข่ตำโคราช
มา
ปึ๊บนี่
โอ้
จะว่าไอ้กินได้วะ
ไง
อะไรวะ หนึ่ง สอง อาปากกว้างอะ
โอเคอ่ะ
มากกินสูตรนี้มันมันหอนนะเนี่ย
อืม หืม
อืมอืม
เขาเลย
อืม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 หอม
นะคะ อืม ฝักจูเลยบัด <laughs> ฝักจูเลยทีนี้ <laughs> แซ่บแฮะ อืม
สุดยอด
ยอดมาทุกคน ร้านนี้แนะนำเลยม่องแซบ
แนะนำเลยเอา
ร้านไก่ย่างม่องแซบ
แต่จะมี อะไรอีอย่างที่เกี่ยวกับอาหารอีสานมีครบเบิดเลยพวกลาบก้อยซอยแซหมูน้ำตกครบเบิดนะอาหารอีสานนี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องอย่างพวกว่ารสรสชาติจัดจ้าน
มีครบทุกอย่างเลย แม่
แซ่บนะฮะอาหารอีสานอาหารลาวเฮานี่ถือได้ว่ากินกันง่ายๆเลยนะฮะกินกันง่ายๆคนไทยคนไต
อืม
ถั่วหอยไอ้
ฮะ
ถั่ว
ถั่วหอยถั่วหอย
ถั่วหอย
ทั่วหอย
แม่นตำถั่ว
ปาเอาเมนูต่อไปที่เจ๊เพิ่นแนะนำมากก็คือเป็นตำถั่วหอย
ตำถั่วหอย อ๋อ
ถั่วหอยหอยนี่เป็นหอยเชอรี่
ถั่วหอย หอยสุริอืม
ใช่แล้วเป็นหอยเชอรี่เอาอย่างไรว่างหามาว่างเอา
ตำใส่ถั่ว มากันนี้เลย
จัดไปเจ๊เพิ่นจัดให้เอา พอละเด้อมันจะกินไปเบิด <laughs> โอ้มือนี้ยังอลังการงานสร้างเลยนะครับ ก็เป็นการ ให้ซิมนะเจ๊เพิ่นบอกว่า
อืม
ให้เจ้าซิมซิมได้เลยก็มีไก่ย่างที่เป็นรสเด็ดๆในจักหน่อยนะครับเอาเดี๋ยวให้
ตำหอย
แม่ค้าเด้อแม่ค้ายังงามเยอะอยู่
แหมแม่ค้าก็งามงาม
อึ๊บอืม
นี่นะ
อืม
แซ่บผู้ต่ำนะอยู่นี่แซ่บผู้ต่ำอันนี้ก็เป็นหอยหอยเชอรี่นะครับเป็นตำทั่วเป็น
ครับ หอยอะไรอีก อืม
signature อีกของทางร้านอีกกันนะมาสั่งได้เลยตำหอยเชอรี่ใส่เอ่อถั่วฝักยาวนะถั่วฝักยาว
งาม
ก็ถือว่าเป็น
แซ่บ
signature ของทางร้าน อีกเมนูหนึ่งนะ ลองชิมแคบหมูดูบ่เสื้อ
อืม
แคบหมู เป็นแบบบางๆแคบหมูเราก็เอสเอา
อืม
อืม แคบหมูเราก็เอสเอา
ครับ
มันจะพอดีพอดีเลยแต่ไก่นี้เรามีทุกมื้อนะไก่นี้สามารถที่จะเมาก็ได้เรารับจัดงานเลย
อืมบ่
รับจัดงานเหมาอกย่างไก่เป็นร้อยตัวเราก็เอสมาแล้วร้อยสองร้อยสามร้อยตัวห้าร้อยตัวเราก็เอสมาแล้ว
อืม อืมเก่งค่ะ
ร้านม่องแซ่บนะ โอเค
แนะนำทุกคนแซ่บ
ลองมาชิมดูนะครับเดี๋ยวเฮากินก่อนนะฮะมา คำโตๆให้อ้ายเบิ่งหน่อยจักหน่อยอันก้อยหอยเฮ้ยบ่แม่น ตำตำหอย
หอย
ตำหอยใส่ถั่วตำถั่วใส่หอย
อืมมา อืม
ยังไงรสชาติ
แล้ว
มาเอาเริ่มเลย
หอมปะเจ๊
นะครับตำหอย เชอรี่นะครับใส่ถั่วตำถั่วใส่หอยตำหอยใส่ถั่ว สุดยอดเลยนะฮะน่ากินมากมันรสมันน้ำลายแตะเลยครับบอกไว้ก่อนนะ อืม หอยเชอรี่มัน กรอบกรอบ ปลาแดกอยู่นี้พอดีกลมกล่อมนะ
อืม
มันก็ขึ้นซื้ออยู่แล้วอ่ะเรื่องอาหารอีสานต่ำต่างๆนะ
นัวนัวแซ่บแซ่บ
ให้หอยเชอรี่นี่มันให้ขายตัวเจ้าของอยู่แล้วหอยเชอรี่นี่มันจะ กึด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 
อ่า
ทุกเมนูต่ำนะถ้ามีหอยเชอรี่นี่แซ่บ อืม เดี๋ยวค่อย
มันมีความแซ่บในตัวเจ้าของเลยหอยเชอรี่
มีความแซ่บเดี๋ยวขอหอยเชอรี่จะคำเป่งๆเนี่ยสักหน่อย
มา
<laughs>
ชนติ้ง
แป้ง เอาหนึ่งสอง
สองสาม อืม
อืม กึดกึดน่ะ มันจะกึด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 เลยแต่ที่ผมมักก็คือไก่อะ ขอไก่จะขานึงคือจะรอบนึงนะ พร้อมครับน้ำจิ้ม สูตรเด็ดนะฮะน้ำจิ้มไก่นี่จะเป็นน้ำจิ้มเป็นเอกลักษณ์ เขาจะเอาหมูมาจิ้มกับบะแซบ
อืม
เขาจะเอาเนื้องัวมาจิ้มมันก็แห้งแล้วใหญ่เลย
อ่ามันต่อไปเนื้อไก่
อืม ต้องเป็นเนื้อไก่เท่านั้นเอาปลามาจิ้มกับบุคือ
แม่น
ปลานี่มันจะออกเป็นน้ำจิ้มอีกอย่าง
เนาะ
เนาะ
มา
เดี๋ยวยำดู
<laughs>
อืม อืม
อืม ฉ่ำๆเลย
คำเดียวจะรูดนะจะรูดเลยรูดเลยรูดเลย
โอเค รู้เลย อืมเหมือนคนในความนุ่มของไก่เนาะ
รูดเลย
รูดบาทเดียวเลยแบบ
รูดไปเลย
เหลือแต่กระดูกเลยอ่ะ
อีกเมนูค่ะไทยไข่เค็ม
ตุ้ย
ไทยไข่เค็มมาอีกแล้ว
เจ้า โอ้ยโอนคอยให้โอนอยู่
<laughs> เข้าใจเนาะเข้าใจเจ้าของร้าน
อ่ะ อันนี้เจ้าของร้านยักษ์นำเสนอนะอยู่นี้มีต่ำหลากหลาย
แม่น
อันนี้คือตำไทยไข่เค็ม
มีทุกตำเลยทุกคน นี่ ตำไทยไข่เค็ม
ชิมเบิ้ง
มาซิม
เคยกินว่าตำไข่เค็ม
อืม บอกเคย
บ่เคยเห็นว่านี่นี่ เราก็ต้องตักไข่เค็มใส่น้ำ
อ๋อ
ตักไข่เค็มใส่แล้วก็ ขออนุญาตนะ
โอเคป่ะโอเค
อันเก้าก็ยังย้ำบ่เบิดเลย
<laughs> อืม
เนี่ยใส่ไข่เค็มน้ำมันจะแซ่บ
อ๋อ อืม
อืม
โอ้
โอเค
โอเค มาลองเลยทุกคน มีทุกเมนูเลยเนาะ
แซ่บ แซ่บอ่ะ
นี่ สั่งอย่างมากก็คือมีทุกเมนูเลยนะ
มีต่ำ มีต่ำโอ้อีกเมนูหนึ่งที่ทางร้านแนะนำนะครับนี่คืออหยัง
มาอีกแล้ว หมูทอดน้ำปลา
หมูทอดน้ำปลานี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งหมูทอดน้ำปลาโอ้โห
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ชิมมึงดูเจ้าชิมเลย
มา มา
ร้อนๆเลยนี่
ทำฮ้อนเลย
ร้อนๆเลย
มาเลย
ปึ๊บ หมูทอดน้ำปลาครับ เคยเคยเคยกินปะบ่เคยนะ
อืม ไม่เคย
บ่เคยกินหมูทอดน้ำปลาอยู่นี้มีหมูทอดน้ำปลาเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งนะ ฮะ ใส่ล่ะเอาชิมมึงดู
อืมแซ่บแซ่บ
เอาชิมขออนุญาตใส่มือนะขออนุญาตใส่มือมา
อืมใช้มือเลย
ปึ๊บ หมูหมูสามชั้นทอดน้ำปลา อืม แซ่บอ่ะ
เนาะ
แซ่บ
นัวๆกินกับข้าวเหนียวพอดีแซ่บเลย
แซ่บนัวๆกินครับเข้าผ่านเลยครับเป็นหมูสามชั้นนะฮะ อืม กินกับข้าวกินกับข้าวสวยข้าวเหนียว
มา
ก็เหมือนเอาข้าวมาก
เอาเข้ามาเลยด่วนเลย
<laughs> แซ่บมากเลยอะ
อืม
อืม เอาวางมาเลย แล้วต้องกินกับข้าวอ่ะสักคำหนึ่ง
มา
กับข้าวกับข้าว
จำเบะเลยนี่ อืมกินแบบนี้ทุกคน อืม เยอะเลยกินกับข้าวอ่ะ อืมลองเลย
อ่าโอเคมื้อนี้เฮาก็หลากหลายเมนูเลยเริ่มตั้งแต่ไก่ย่างนะ ไก่ย่างนี้แซ่บมากครับไก่ย่างแซ่บมากแล้วก็มกไก่ฮะมกไก่ปลาดุก
ใช่
ปลาดุกไข่ปิ้งนะฮะไข่ทรงเครื่องปิ้งนะครับแล้วก็มีแคบหมูตำถั่วใส่หอยตำหอยใส่ถั่ว ตำโคราชกันเอง
ข้าวเหนียวร้อน
เอาละกันเองอันนี้ ตำ
ไข่เค็ม
ยังไข่เค็มตำไข่เค็มนะครับแล้วก็ที่สุดท้ายเมนูนี้ก็คือ
และ หมูสามชั้นทอดน้ำปลา
อ่าหมู สามชั้น อ่าหมูสามชั้นทอดน้ำปลาสูตรเด็ดเลยนะครับแซ่บมากเลยนะฮะมา สักคำหนึ่งหน่อยนะครับ คำโตๆ อืม เอา เอ็งยังนี่กินบ่เบิร์ด
มาเมิน <laughs> ยังไม่ห่อเมื่อทุกคน
โอ้เจ๊จัดเต็มโพด ขอบคุณเจ๊มากเลยเด้อเจ๊ร้านม่องแซบนะครับอันนี้เท่าแก่
ครับผม
เท่าแก่นะ
ครับผมครับขอบคุณมากนะครับ
ว่างๆก็มาอุดหนุนได้นะครับเท่าแก่ซื้อเท่าแก่ยังเกาะ
ครับ ออสครับผม
พี่ออสครับพี่ออส
ครับพี่ออส
<laughs> ขอบคุณมากเลยร้านร้านมองแซบนะฮะอยู่อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครเมื่อวานไปเอ็ดบุญอยู่สายวัดอย่างเกาะ
อยู่วัดถ้ำถ้ำเป็ดครับ
วัดถ้ำเป็ด
อำเภอสองดาว
เจ้าเอ็ดไปจักตัว
ร้อยห้าสิบครับ
ไอเอสใกล้ไปแจกร้อยห้าสิบตัวสุดยอดเลยเล่าบริเอสแค่เธอเดียวฮะเล่าเอสหลายวัดเลย
เรื่อยๆครับมีโอกาสก็ทำบุญ
นะครับ มีโรงทานมองใดกะเอสเบิร์ดเลยเอสคือเอาใกล้เป็นตัวเลยนะเอาใกล้เป็นตัวเลยร้อยห้าสิบตัว
ครับ ครับ ไปย่างย่างย่างที่โน่นเลยเขาทำ
ร้อยห้าสิบตัวสองร้อยตัวห้าร้อยตัวก็มีมาแล้วอ่าแล้วแต่หุ้มๆกันไปนะแต่ถ้าอายเพิ่นส่วนมากเอสบุญอยู่แล้วขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อร้านม่องแซบสกลนครอำเภอบ้านม่วงอ้าวบ๊ายบายครับ
ครับผมครับผมครับขอบคุณมากนะครับขอบ
บ๊ายบาย โอ้โหห่อมือเลยเนาะโอ้ยสาวขมวนเมืองลาววันนี้เดินทางมาได้รับการต้อนรับจากร้านมองแซบนี้ขอบคุณมากเลยขอบคุณเร็วขอบคุณเร็ว
ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจหลายๆขอบขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆเออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ป้าบ๊ายบาย